เก็บหมกเพชรได้เอ้ยเพิ่นก็ดี เพิ่นก็เก็บหมกเพชรเพิ่นสิไปตลาดมื้ออื่น ตลาดวันจันทร์มื้ออื่น แตะก่อนก็ ดกแท้น้อยอ่อยเนาะป้าหมกหุ่งนี่ก็พิลึกแถวหมกหุ่งเตี้ยนี่เนาะ
ผู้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 ให้งามผู้
เอ อติหมกหุ่งเตี้ยได้นะ นี่ กกเตี้ยเอาอัน
ผักกระทานก็มีเด็กมาดูนี่
บ่
ผักกระทานก็จะหาปลูก
มกกะทานปลูกได้หึงเท่าใดแล้วอันนี้
สามเดือน
จะหาสามเดือนหนึ่งบ่อันนี้
เออสามเดือน
ซื้อซื้อแนวมาแต่สิได้อันนี้
ที่แม่ในตลาดห้างนี่ละ
แต่ละวันจันทร์เท่านี้ นี่สามเดือน ว้าที่แนวอยากซื้อมาปลูกเถอะเนาะ
สามเดือน
โอ้ มะเพชรอันนี้ก็ดีโอ้ เก็บไปขาย ผู้วันจันทร์บ่อยๆ
เออทุกวันจันทร์
อื ม งามแต่เด้ อันนี้อัน เพิ่นปิดแน่แล้วอันนี้ค่ะเอ้ยเพิ่นค่ะ เพิ่นปิดแน่แล้ว
เออมึงทางเตี้ยพวกนั้นกัน
อืม
งามเลย
พูดแล้ว พูดละดุละมันอยู่ให้อยู่นาก็บ่ได้อันอยู่เป้าอยู่เป็นเนาะ อยู่ให้อยู่นาก็ดี ทั้งมีทั้งสะป่ามีทั้งหมากเพชร
ปลาก็มี
อืม
หมาหูก็ม
หมากหุ่งก็มี
ี
ปลาก็มี บ้านนี้ปลูกได้จากเดือนอย่างเป็นหมากนี่อ่อย
ห้าเดือน
ห้าเดือนเนาะบักเพชรนี่เนาะ
เออห้าเดือนได้เก็บกินทุก
เออ
ต้น
แบบเฮาจาดเม็ดบ่หรือซื้อมาเป็นอันเป็นกกนั้น
จ้า จ้าเม็ด
จาดเอาเองนะ
จ้าเอาเอง
โอ้โหดกแต่แท้ได้หมักเพชรเพิ่นก็ดี มื้ออื่นก็ไปตลาดแล้วเนาะอันโลเท่าใดแล้วหมักเพชรเดี๋ยวนี้
ร้อยยี่สิบ
โอ้โลละร้อยยี่สิบอยู่ได้ โอ้หมักหุ่งเพิ่นก็ดีมีคู่ย่าง
ที่ ห้องที่ หุ่งขาวกับนี่
หมักหุ่งขาวก็มีกกขาวก็มี โอ้ที่ใส่ปุ๋ยพี่สังอันนี้คือพิลึกแท้อันนี้
คนเขียว
โอ้คนเขียวเนาะบ่
นี่
อ่ะของน้องก็ซื้อมาใส่อยู่ได้ปีนี้คนเขียวแล้วมันอัน อันมันอันนะเนาะมันอัน มีขี้ไก่ป่นเนาะ
เออมันมีขี้ไก่ฝนคนเขียว
อื ม มีขี้ไก่ป่นนำคนเขียวนะคะอันนี้ก็ซื้อมา ซื้อมาลองอยู่ปีนี้ บ่ได้ใส่สิบห้าเลยนี้
สิบห้าปนเล็กน้อย
โอ้ เบิ่ง พี่น้องหมากหุ่งเพิ่นก็ดีพอ พี่ลึกแท้หมากหุ่งเพิ่นก็ดี อันนี้เจ้าอันเอากกที่เขาตัดยอดนะบ่หรือใดหรือว่าในใดคือดกแท้
ซื้อเบี้ยในตลาดเลย
หมากหุ่งเตี้ยเลยบ่นี่
เออมันเตี้ยละอันนี้
ป๊า ติ พี่ลึกแท้เนาะ
ปลูกคุณมากับมะฮุ่งขาว
อืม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 พี่ลึกแท้อันนี้ บ่เคยเห็นจักเทื่อดอกแบบนี้เสือ
หมากบัวก็มีร้านหัวทั้งเทิง
หมักบวบก็มีบ่
หมากบัวหาแก่ไปเลยล่ะ
เออหมักบวบก็ดี
อ๋อ
มีทั้งหมักหุ่งมีทั้งหมักเพชรเนาะ มีทั้งหมักบวบ อืมเพิ่นยังบ่ได้เกลือป่ามันนี่ หมักหุ่งเพิ่นก็เตี้ยเตี้ยพู โอ้ยยายนนท์ก็สิได้เอาหมักหุ่งมาปลูกแล้วเนาะบ้านนี้
มากระทันนี่ เป็นไว้อะไรใช่
อืม
มาปลูกสองอาทิตย์จะเป็นมากน้ำมันเป็นมาก
เป็นมากเลยบ่
อืม
มักกะทันสองอาทิตย์เพิ่นว่าเป็นมากเพิ่นเอามาปลูกมันกะทันเตี้ยเพิ่นซื้อในตลาดวันจันทร์ นี่ล่ะ อันนี้ก็ยายนนท์ก็สิพาไปเบิ่ง เพิ่นสิอั่นเกลือปลาได้ สระเพิ่นอีกสระหนึ่งได้อันนี้ก็ดี นี่ก็บักหุ่งเหลืองนี่ก็โอ้คักแท้เนาะอันนี้เนาะ บักหุ่งเหลืองโอ้
มาเลยแม่
พันเหลือง คะแนนแม่นอัน บักหุ่งเหลืองนี่กินสุกบ่เอ้ย
ซื้อกินดิบ
บ่
เนาะนี่ปลาดุก
โอ้
ปลาดุกโลละร้อย
ขายฮะ
ใครต้องการซื้อมาเลย
อืมปลาดุกก็โลละร้อยได้ เอ้ยเพิ่นขายฮะ ใครอยากได้เนาะ
อยากได้ก็มีบ่อึด
อืมฮึ คักแท้ อันจะลงหลายเท่าใดอันนี้
พันหนึ่งปลาดุก
โอ้
ตะเพียนหาห้าพัน
อืม ปลาตะเพียนห้าพัน
อืม
ตัวละเท่าใดซื้อมานี่
ตัวละบาทห้าสิบ
ตัวละบาทห้าสิบ
พันหนึ่งหาพันห้า
อืม ซื้อมาพันห้าเนาะ
แต่ตะเพียนหาตัวละบาท
โอ้ ซื้ออันรถเขามาขายบ่
ที่ต่ออันบริษัท
โอ้ ซื้อนำบริษัทเลย
อืม
อืม อันตะเพียนนี่ก็อันอันเลี้ยงได้จักปีแล้วตะเพียนนี้ ที่เลี้ยงมา
จักปีสังวันที่ยี่สิบเก้าเดือนเมษาหาลงค่ะ
โอ้จะหาเลี้ยงปีนี้เนาะ
เออการเรื่องสี
ปลาดุกก็มีบ่ข้างในนี่
ปลาดุกก็มี
มันมันบ่ได้กินเดียวที่สะ
มันออก
โอ้มันออกจากนี่
มันออกจากตัวนี้อืม
มันออกจากกระสังนี้
อืมไปมาที่
อืมอืม อืมอืม
ที่ที่เขาก็
อืม
ที่แต่ที่ก็เป็นตาสิ
อืม ปลาดุกหะโลละร้อยเพิ่นว่า <laughs> คะแนนแม่นอันซื้อหลายก็ลดราคาอยู่ได้เนาะ คะแนนมันซื้อหลายก็ดี ก็ลดราคาให้อยู่เพิ่นเว้า ปลาตะเพียนเพิ่นสิยังบ่ใหญ่เพิ่นเว้า
ปลาตะเพียนหายังบ่ง่าย
โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ของอีเอ้ยเพิ่นค่ะ สระเพิ่นก็กว้างจนระเบ้อ โอ้ทางนี้ก็มี โอ้นี่นี่เด้ลงหลายเท่าใดอันนี้
อันนี้หาลงทานเดียปลาธรรมชาติอัน
เออป่าธรรมชาตินี่ป่าพี่สังแหน่
ปลาเข็งปลา
โอ้
โอ้ปลา
อันแม่ว่าป่าลงโต้งลงหยังเฮาล่ะมาปล่อยไว้ในนี่บ่
เออ
เออ
กุ้งก็มีแต่หาจับขายยากน้ำมันหลาย
โอ้กุ้งก็ขายน้ำ คะแนนยามพุ่นละยามน้ำยามเข้าขึ้นแล้วเนาะกุ้งเนาะ
น้ำข้าวขึ้นแล้ว
อืมฮึ คักแต่แท้เนาะอันนี้ อันนี้ก็ปลาดุก
ปลาดุกฮัลโหลละร้อยพอดีเป็นตะกินเลย
อืมพอดีกิน ป้าคือคักเธออ่อยสะเดียวนี่ก็เหลือเหลือเล่แล้วบ่ต้องหลายสะพู
แต่มันจับยากซะนี่ค่ะ
อืมนี่นี่มันก็หลุดๆๆๆอยู่ป่าเนาะผู้ในนี่ในพื้นนี่ก็เนาะ ผู้ในตารางเนาะมื้อนี้ก็ลายหลุดๆอยู่ป่าธรรมชาติในซ้ำยากหั่นซะเนาะอ่อย
เออ
โอ้
จำยากนะเธอได้นั้นอยู่
แห่งที่หนึ่งของเจ้าเนาะ ปลูกเลี้ยงปลาในในในสระนี่ก็ดี อัน บ้านนี้ปลากระเดิดปลามันนี่ก็เฮาก็เอาในอันนั้นละบ่อ่อยในไร่นาเฮาเฮาบ่ยากเฮาหยังหั่นละบ่
มัน มันมาเองปลากระเดิดนี่ค่ะ
ออกแม่แผ่ลูกในนี่เลย
อืม ปลากระเดิดปลาเข็ง
อืม คักแต่แท้ผู้พี่น้อง ออกแม่แผ่ลูกในนี่เลยป่าธรรมชาติหักเฮาเฮาเฮาเกลือหัวอาหารอยู่บ่ฮะ
เกลือหัวอาหารก็บ่ได้เกลือหลายเกลือน้อยๆกิน
อืมมันก็กินดินกินดอนกินหมู่หั้นแหล้วเนาะ
พืชผักในน้ำ
เออ สระเพิ่นได้อันนี้ค่ะของเอื้อยอ้อยเพิ่น คะแนนไว้ไผสนใจก็ติดต่อเนาะ
เออ
ติดต่อมาไปหาอยู่ตลาดก็ได้เนาะ
สนใจก็ติดต่อ หาอยู่ตลาดก็ได้
จ้ะถ้านั้นก็ไปหาอยู่ตลาด เบอร์โทรเอื้อยอ้อยเดี๋ยวมีจื้อได้แน่
จื้อบ่ได้ จื้อบ่ได้เบอร์โทรผู้เจ้า
เบอร์โทรมีอยู่โทรศัพท์แต่จื้อเบอร์บ่ได้เพิ่นเว้า ต้องได้ค้นหาในโทรศัพท์เพิ่นเว้า
หาในตลาดก็ได้
อืม
ตลาดทุกวันจันทร์
ตลาดทุกวันจันทร์เพิ่นไปขายมื้อนี้ปลานี่ก็ปีนึงนี่ซื้อ สิได้หลายหมื่นอยู่แล้วเนาะ
ปี อันนี้ค่ะมันบ่ได้พอปีอันนี้ค่ะ
อืมว่าเพิ่น
มันจะหามื้อวันที่ยี่สิบยี่สิบเก้าเดือนเมษาเอาลงค่ะ
บ่
อืม
อันนี้เดปลาพี่สังอันที่เราเห็นมันแล่นหลุดๆลายๆอยู่อันนี้
ตะเพียนอ่ะนะปลาเข็งอืมปลาตะเพียนปลาเข็ง
ตะเพียนบ่ ปลาเข็ง โอ
ปลาเข็งกับปลาเข็งธรรมชาติ
้ มันหลายเท่าใดเบิดนี่บ่คือหลายพิลึกพิลือแท้อันนี้
บ่ได้นับว่าเป็นโตเท่าไหร่
อัน
จักโต
เราบ่จักบ่จักจำนวน
แสนเป็นล้านพุ่นละอืม
อืม ปลาตะเพียนนี่จะลงหลายได้ปลาตะเพียนนี่
พันเดียวในนี่ค่ะ
พันหนึ่งเนาะ
อืม
อืม คักขนาดเลยโอ้ยยังบ่ได้มาเห็นจักเทื่อได้สะเพิ่นก็ดีหากคอยเห็นอยู่ <laughs> หากบ่ได้มา งามจนน้อยอ่อยเนาะ
กะซี
อืมบ้านนี้รถ
เม่นหาปลูกขาย
บ่ได้เฮ็ดหยังขายแต่ป่านี่ก็พอแห้งน้อยอ่อยเนาะ
จะขายปลานี่ละเบ้อเมื่อปีเมื่อซาก็ได้เงินอยู่พอได้ใช้
เอออาชีพหั้นนะ อืม อืมบ่บ่เฮาแบบว่าเฮาบ่ต้องไปอั่นทำงานกวงไกลเนาะ
เลย
ทำเป็นงานที่บ่หนักบ่หนาปานใดได้เนาะที่จริงมันก็เนาะ
บ่อซีเมนต์ก็มีเด้ดีค่ะ
โอ้บ่ซีเมนต์ก็มี
บ่อซีเมนต์ก็มีปลาดุกหาตัวละสามบาทเฮาขาย
โอ้ยบ่เอ้ย
บ่ ตัวน้อยฮะ
ปลาดุกน้อยก็ม
ปลาดุกน้อยก็มีแต่มันหัก้อันนั้นแล้ว
ี โอ ย
ปลามันอันนั้น
อืมอืมอืม สิบ่ได้อั่นซื้อกระซังมาบ่น้องก็ดี ซื้อกระซังมาเอาปลาดุกนี่อัน อันนะ แต่กี้ก็เลี้ยงอยู่ได้ผัดสุดทางกินอยู่ได้เอ้ยเอ้ยเลี้ยงก็ดี
เลี้ยงหาสุดท้ายกินสั่งจะกิน
อืม เห็ดกระซังในสระบ่ค่อยกะ
แต่ปลาอันนี้เขาต้องเลือกไว้ว่าปลาพันธุ์ใดพันธุ์ใดได้
อืมอืม
อันนี้ค่ะ
โยกก็อีกบิ๊กอุยพู้นแล้วเนาะ
บิ๊กอุยเงี้ยงสั้น
บ่มีเงี้ยงสั้นอีกต่างหาก
เออ
บิ๊กอุยซื้อๆก็บ่ได้
อืม อันนี้ค่ะอันนี้
โอ้อืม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 เจ้าจะหาลงนี่บ่อันนี้ ปลาน้อยนี่
อืม
ลูกปลานี่
อืม
บ่ยังหลายเท่าใดอันนี้
หลายหลายร้อยอยู่ห้าหกสองท่อนี่ห้าหกร้อยกุละ
อันนี้หัก โอ้เจ้าขายตัวละสามบาท
ตัวละสามบาท
อืมเดี๋ยวเนาะ
มันรอดตายแล้วอันนี้ค่ะ
เดี๋ยวน้องสิพิจารณาอยู่เด้อปลานะ
รับรองว่าบ่ตายบ่เกณฑ์
อันสิพิจารณาอยู่แต่ว่านั้น
ปลาหาต้องเอาปลาเงี้ยงสั้นปลาดุกนา
อัน เอาเลี้ยงไว้กินเลยบ่แม่นแนวนั้นแนวนี้ดอกนะ แม่แม่นกะ ของเพิ่นกับพี่ลึกก็ได้ของเอ้ยเพิ่นมีคู่ย่าง หมกหุ่งนี่เด้อัน เจ้าเอามานี่อันที่เขาเฮ็ดตอนเป็นยอดหรือว่าหมกหุ่งเตี้ยเลย
มังหุ่งเขาซื้อในตลาดเลยนั่นแหละเบี้ยละสิบบาท
อันนี้นะ
เออ
ปลาที่เบี้ยละสิบบาท
อันนี้หา หมังหุ่งพันปีสัง พันปีสังบุเขาเลื่อนหาสีขาวนี่
อืม แซ่บเนี่ยมันสุกมา
ลูกหาเซฟ
มื้อนี้ค่ะเพิ่นว่าบ่ได้หลายเพิ่นว่าหมกเพชรเพิ่นก็
แต่ตามดิบฮะ แต่ตามดิบฮะบอกว่าเซฟแต่เก้าเต็มกระยัง
สิได้หลายเลยอ่อยกะว่านั่นนี่ ตะเก้าหาเต็มกระยังบ่
อันนี้ฮะสองโลกว่านี่ฮะ
ประมาณได้สองโลกว่าเพิ่นว่าหมกเพชร
สองโลเกือบสามสามโลพูละ
โลเท่าใดบาทนี้
โลละร้อยเศร้า
อ่าโลละร้อยซาวก็
มือจานกินหาได้สี่โล
โอ้ ขายเท่าหมกเพชรนะกะ
พอได้
เจ้าใส่ปุ๋ยพี่สังคืองามแท้
ใส่ปุ๋ยกาคนเขียวนั่นแหละสิ
คนเขียวนั่นล่ะย่างกับสิบห้า
อืม
โอ้
สิบห้าเปอร์เซ็นต์เล็กน้อย
มันมีขี้ไก่พร้อมน้อยอ่อยเนาะหมกหุ่งเจ้าก็ซื้อเบี้ยละสิบบาท
เออเบี้ยละสิบบาท
โอ้ยคนดุคนมันอันน่าแหงดกจนโค บ้านนี้หาเฮาหาเงินในนาเฮาอันนี้
นั้น อืมหาเงินในนาอันนี้
เฮา พื้นเฮาบ่ได้ลงทุนเนาะมันหมักเพชรหมักม่านเฮาก็ปลูกไว้แล้วเฮาก็ขาย
เออ ปลูกหมากมากกับปลูกตัดซุมนี้แล้วก็สิปลูกไม้นี่
อืม
ผลเมดนี่สิตัดซุมนี้เลยเอาอัน เครื่องตัดหญ้าตัดทิ่มซุมนี้
หมักเพชรนี่
ตัดทิ่มแล้วก็ปลูกลงไม้แบบนี้
อืม หมักเพชรนี่ก็ปลูกใหม่เบิดเลย
อืมสิปลูกไม้หมดเลย
หมักหุ่งก็หมักหุ่งก็สิทิ่ม
หมากหูหาบ่ทิ่มหากตัวใดมันบ่เป็นหาปิดลงทิ่มลงให้ปลาเลย
เออ เออตัวใดมันบ่คัก
อืม
แบบว่ามันสุกแล้วมันบ่หวานเฮาตำบ่แซ่บ
อืม
มันบ่กรอบแบบนี้
เราก็เอาลงให้ปลา
เฮาก็ทิ่ม อืม พิลึกพิลึกน้อยอ่อยเนาะตั้งเท่าใดหน่วยซะก็ดี
อืม
โอ้ยคักแล้วนี่เสอะมีความสุขอยู่กับไร่กับนามันอันเฮาต้องได้รดน้ำรดพี่สังเนาะยามแล้งเนาะ
ยามแล้งหาเฮาก็รดน้ำแต่มันหากมัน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 สิดีกว่ายามฝน
อืม
พอน้ำหาเฮาต่อเป็น แป๊บน้อย แล้วก็อันนั้นเลย
อืมอันนี้พลังอันนั้นบ่อันนี้พลังแสงอาทิตย์นะบ่
เออโซลาร์เซลล์อัน
โซลาร์เซลล์นะโซลาร์เซลล์นี่เจ้าซื้อบ่
อืม หมื่นแปดละนี่ฮะ
โอ้ซื้อหมื่นแปดโซลาร์เซลล์นี่ค่ะ
อืม
อืมคักแท้ๆเนาะ
เราต้องได้เปลี่ยนน้ำเติมน้ำเด้
อืมอันสระปลาเฮานี่เฮาต้องได้เปลี่ยนน้ำเติมน้ำแม่นบ่
มันเฮากับเวลาฝนตกอย่างยามนอกน้ำเฮาก็เลยได้เอาน้ำลงมา
อืม
บ่เอาลงก็ได้ธรรมชาติมันก็บ่ค่อยนอกดอก
อืมสระมันกว้างเนาะ
สระมันกว้าง
อืม คักๆงามขนาดเลยหมกหุ่งก็โอ้ยดกหาดก
อันนี้ระเบ้อมันหกมันอันนั้นนะแต่กี้ฮะโอ้
อืม
ซ้ำนี่ฮะอย่าว่าดกหักขาวคนพูนอยู่
อืม อืม
เอาเก็บหักกระยังนี่หักเต็มแต่เก่า
อืม
อันนี้มันนั่นแหละล่ะมันอยากเบิดแล้ว
มันอยากอันนั้นนี่เฮาอันเจ้ามันเป็นตั้งแต่เฮิงแล้วง่ายๆเนาะ
อืม มันเป็นแต่หึงละอันนี้หมากปลายมันแล้ว
อืมขนาดนี้ก็ยังดกอยู่ได้นี่ ขนาดนี้ก็ถือว่าดก
อันนี้หมากปลายมันแล้ว
อืม อ่าขอบคุณหลายๆเอ้ยเออ
ตอนหมากสีเล็กนั่นน่ะ